สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการแห่งนี้เลยค่ะกับ เอบาโคนี่ ลิฟวิ่ง ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนบางนาการ์เด้นค่ะตำบลและอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งที่นี่นะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลเลยสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าใครที่ทำงานในโซนของบางนาบางบ่อค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะหรือว่า เอ แบค บางนานั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยโครงการแห่งนี้ที่เราพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะ ในงบประมาณแค่ล้านกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ค่ะ และที่สำคัญเลยในห้องนี้มีเฟอร์นิเจอร์ให้คุณผู้ชมอย่างครบครันเลย ใครอยากได้ทำเลดีๆแบบนี้นะคะ ที่เชื่อมต่อถนนหลายสายค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับเส้นลาดกระบังนะคะ หรือว่าจะเป็นเส้นบางนาตราดก็ได้ และโครงการแห่งนี้นะคะ อยู่ใกล้กับทางด่วนบุรพาวิถีอีกด้วยค่ะ ส่วนในห้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ และห้องที่วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ ห้องนี้ค่ะจะอยู่ห้องเลขที่ หนึ่งแปดแปดทับศูนย์หนึ่ง ค่ะ จะอยู่ที่ชั้นสองนะคะสำหรับภายในห้องค่ะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าเก้า ตารางเมตรด้วยกันค่ะ มีขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น มีระเบียงห้องแล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันค่ะสำหรับภายในห้องนี้นะคะ จะมี built-in เฟอร์นิเจอร์ของเดิมมาอยู่แล้วค่ะ และสำหรับใครอยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมมาวางก็ยังได้นะคะ เพราะว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ลอย อย่างเช่นพวกโซฟาหรือว่าพวกโต๊ะอะไรนี้ค่ะ ยังสามารถวางได้ยังมีพื้นที่ และพื้นที่แรกที่เราเดินเข้ามานะคะ ที่เราเจอค่ะ ก็คือในส่วนของมุมรับแขกหรือว่ามุมนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ว่างที่คุณผู้ชมสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์อย่างพวกโซฟามาวางเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ก็สามารถนะคะ built-in เฟอร์นิเจอร์จะเป็นชั้นวางทีวีนะคะ หรือว่าใครอยากจะติดตั้งทีวีติดผนังก็ได้ เพราะว่ายังมีพื้นที่เหลือๆ ที่ติดกันเลยค่ะ จะเป็นส่วนพื้นที่ของระเบียงห้อง ระเบียงห้องที่นี่นะคะ มองออกไปค่ะ จะเป็นทุ่งหญ้าพอดีเลย เพราะฉะนั้นค่ะ รับลมและก็แสงธรรมชาติได้อย่างดีเลยค่ะส่วนบริเวณฝั่งขวามือของตัวห้องนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ที่ติดกันจะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่จะมีหนึ่งห้องด้วยกันมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย และลึกเข้าไปในตัวห้องค่ะ ก็จะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องนอนนั่นเองค่ะ ห้องนอนที่นี่นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ จะมี built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ จะมีทั้งเตียงนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งให้อีกด้วยค่ะสำหรับห้องนี้พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม เอบาโคนี่ลิฟวิ่งโดยเริ่มต้นจากเมกาบางนาขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนคู่ขนานบางนาตราดประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเอแบคขับตรงตามทางมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เลี้ยวขวาแล้วขับตรงมาเรื่อยๆประมาณ สาม กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายโครงการจะอยู่ด้านหน้าเลยครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องที่โครงการแห่งนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าจะเป็นบริการยื่นสินเชื่อกับทุกท่านฟรีด้วย สอบถามผ่านได้ช่องทางของเราเลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางของเรากับแอปพลิเคชันบ้านๆ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะคะ เราได้รวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกมากมายเลย ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอาคารพาณิชย์และที่ดินเปล่ามากกว่า สองพัน รายการค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS นั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของโบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า จะพาคุณผู้ชมไปชมที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วย ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ